อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ ทางเจเน็ต Yellen เมื่อวานก็ออกมาพูดนะ พูดกันใหญ่เลยนะ แต่ละคนนะ ผู้ว่าแบงก์ชาติอังกฤษพูดเสร็จเจเน็ต Yellen ก็มีพูดบ้างนะ Treasury Secretary say นะครับ sanctions could hurt ยู เอส dollar amid alternate uh, currency plan นะครับ ยอมรับแล้วนะครับ เป็นครั้งแรกที่ยอมรับกับสื่ออย่างเป็นทางการนะ บอกว่ายอมรับนะว่าการไป sanction ดอลลาร์ การใช้ sanction ดอลลาร์ในการ sanction รัสเซียวันนั้นน่ะนะฮะ มันอาจจะส่งผลนะ อาจจะส่งผลทำให้ทำร้ายดอลลาร์ได้นะครับ hurt dollar ก็คือทำให้ดอลลาร์มันเขาเรียกอะไรสูญเสียเสถียรภาพได้พอสมควรเหมือนกันนะ สุดท้ายมันยอมรับว่ามันกลับมาทำร้ายดอลลาร์นะ วันนั้นที่ไป sanction นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีนักข่าวถามว่าทำไมคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยเนี่ยท่ามกลาง เอ่อ เขามองว่าอย่างงี้ฮะ การรวมตัวของกลุ่ม บริก เนี่ยคือเหตุผลหลักนะที่เธอมองแบบนั้นนะครับ ก็คือทั้งบราซิลนะ ถ้าไปดูรูปเนี่ยก็ทั้ง ห้า ท่านเนี่ยเขาจับมือกันแน่นแฟ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เอ่อ ซ้ายสุดนี่แอฟริกาใต้นะครับ รัสเซีย จีนนะครับ เอ่อ อะไรอีกอะ อินเดียนะครับ แล้วก็มี จำไม่ได้ละ มีอะไรอีก บี อาร์ ไอ ซี อีกประเทศหนึ่ง ลืม นั่นแหละ ตามนั้น <laughs> เอ่อ รัสเซีย อินเดีย China South Africa บราซิล อ๋อ กูติดที่ตรงปาก B ตัวแรกเลยนะ อ่านข่าวมากๆผมจะเบลอแบบนี้นะ ขอประทานอภัยนะเพื่อนๆ นอนยังไม่ค่อยพอ ขอบคุณคุณพีทนะสำหรับ Super Chat นะครับ ก็มีบราซิลด้วยอีกชาติหนึ่ง เพราะฉะนั้นรวมกันเนี่ย ห้า ชาติเนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะ ที่คุณเจเน็ต Yellen มองว่ามันอาจจะมาส่งผลทำให้ เอ่อ เสถียรภาพของดอลลาร์ดูด้อยลงด้วยหรือเปล่านะครับ มันก็จะมีอีกขั้วอำนาจหนึ่งยอมรับนะฮะ เอ่อ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยากจะไปคล้ายๆกับไม่ได้ไปวิจารณ์นโยบายของไบเดนนะที่มันมาใช้ ใช้การเงินในการ sanction เนี่ย ก็มีการพูดถึงว่าก็แน่นอนแหละนะ การไปใช้การเงินในการ sanction มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Yellen พูดนะฮะ แต่ก็ไม่ได้พูดว่าแบบว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดนะ ที่เอาการเงินไปเกี่ยวข้องกับสงครามอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ย there's a risk นะ มันมีเรื่องของความเสี่ยงนะ when we use financial sanctions นะครับ มันมีความเสี่ยง เมื่อคุณใช้การเงินในการเข้าไปร่วม sanction ใครก็ตามเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไปพัฒนานะครับ ทำให้เขาเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยเรียกยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้นะครับ เมื่อเขายืนด้วยลำแข้งตัวเองได้เนี่ย มันก็จะมา under undermine นะครับ hegemony นะครับ at the of the dollar นะครับ การเสถียรภาพของดอลลาร์ในตลาดนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่คุณ Yellen ออกมายอมรับนะครับ แล้วก็มีนักข่าวไปถามว่าแล้วมัน เอ่อ แล้วมันได้ผลไหมล่ะ บอกได้เด้ is very very effective tools นะครับ การใช้ดอลลาร์ในการ sanction มันได้ผลอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าดอลลาร์มันถูกใช้กันมายาวนานนะครับ แต่พอไปใช้ก็สังเกตว่าพอใช้ตอนแรกๆเนี่ยก็เป๋ไปเหมือนกันนะครับสำหรับรัสเซีย แต่พอตั้งลำได้แล้วนี่สิ อันนี้น่าสนใจนะครับว่า เอ่อ เขาเริ่มมีทางเลือกแล้วนะครับ รัสเซีย อิหร่านนะครับ Find alternative อันนี้คือสิ่งที่ Yellen พูดเลยนะ อืม น่าสนใจแล้วกัน เอ่อ ระดับรัฐมนตรีคลังออกมาพูดแบบนี้ก็หนาวๆร้อนๆกันไปเหมือนกันนะฮะ อืม